สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุ๊กท่านนะครับ วันนี้จะมาฟัง 3 เหตุผลสำคัญทำไมการโฟกัสที่ Equity Curve นั้นมีประโยชน์มากกว่าการโฟกัสที่ตัวหุ้นนะครับ Equity Curve คืออะไรครับ คือกราฟแสดงมูลค่ารวมของพอร์ตของคุณตลอดเวลาการเทรดคุณในช่วงนั้นนะฮะ จะขึ้นจะลงก็ขึ้นอยู่กับ การเทรดคุณทั้งหมดครับ ไม่ใช่แค่หุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะ พูดง่ายๆคือว่า Equity Curve นั้นสะท้อน กราฟสุขภาพคุณครับ กราฟสุขภาพของพอร์ตคุณฮะ มันจะท้อน performance การเทรดคุณฮะ ถ้าคุณนึกภาพไม่ออกนะ ผมเอาภาพนี้มาหนูแล้วกันเนี่ย นี่คือ Equity Curve ของนักเทรด3 stage ด้วยกันฮะ stage แรกคือนักเทรดที่ขาดทุนซ้ำซากเป็นไงฮะ เส้น Equity Curve ผลงานการเทรดเขานั้นจะ หักหัวลงครับ เป็นขาลงเรียกว่าขาดทุนซ้ำซากครับ stage 2ครับ Equity Curve ของเขานั้นจะขึ้นลงอยู่ในกรอบ sideway ครับ คือ พอร์ตโตแล้วก็ draw down โต draw down สลับกันไปครับ ไม่ไปไหนครับ พอร์ตไม่โตไม่รวยครับ แต่นักเทรด stage 3ครับ Equity Curve คนนั้น โอ้โห ยก high ยก low ครับ มี draw down บ้างแต่ลึกแต่เล็กครับ แล้วก็ขึ้นต่อครับทำ new high ได้เรื่อยครับนี่ฮะ นี่คือลักษณะของ Equity Curve ที่ เราควรทำความเข้าใจนะฮะ แล้วมันยังไงครับ มือใหม่จำนวนมากผมตีทุกคนแล้วกันนะ ด้วยความที่เรา ยังคง ให้ความสนใจเกี่ยวกับการคัดหุ้น เกี่ยวกับการเลือกหุ้น เกี่ยวกับการเลือกกลยุทธ์ที่มันมีความเสี่ยงต่ำกำไรสูงฮะ กลยุทธ์ที่ ชนะ มากๆครับ กลยุทธ์ที่ไม่แพ้เลยนะ เราจึงสนใจเพียงแค่เรื่องของ หุ้นรายตัวครับ ไม่ใช่เรื่องผิดนะไม่ใช่เรื่องผิดเลย เพราะว่า เรายังคงประสบการณ์น้อย จึงมักได้ยินคำพูดที่ว่า หุ้นตัวเนี้ย จะไปต่อไหมคำถามนะ จะถือดีไหมหรือขายไปก่อน ตัวนี้มันยังดีอยู่หรือมันเสียไปแล้ว มันไม่ขึ้นเลยเนี่ย นี่เป็นคำถามที่มือใหม่ จำนวนมากถามกันครับ เนี่ยมันมาจากการโฟกัสที่ตัวหุ้นนะ ของข้อเสียนะครับของการโฟกัสตัวหุ้นนะครับ ถ้าคุณน่ะสมมติตัวอย่างแล้วกันนักเทรดคนหนึ่งครับ เขาได้กำไรหุ้นตัวหนึ่งนะหุ้น A แล้วกันกำไร 50% ครับ หุ้น B กำไร 30% แต่ ปรากฏว่าไปไปมานะ พอร์ตไม่โตเลยปีนั้นครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าอ๋อ ในพอร์ตนั้นอ่ะมันยังมีหุ้น C หุ้น D หุ้น E ที่ติดลบรวมกัน มากกว่าที่ได้กำไรครับ เป็นไหมครับ ผมว่าหลายคนเป็นนะจำนวนมากแล้วกันเป็นฮะ หุ้นที่กำไรมี 2-3 ตัวครับ แต่ขาดทุนมีเป็น10ตัวครับ รวมกันโห กำไรได้มารวมกัน100,000แต่ขาดทุนรวมกัน 5-6 แสนเงี้ย นี่เป็นเรื่องจริงของมือใหม่มันมากครับที่เขามองเพียงแค่ตัวหุ้นครับ โฟกัสแค่ตัวหุ้นครับ ทำไมจึงโฟกัสตัวหุ้นอย่างเดียวอย่างที่บอกไปคือว่าเรา เริ่มต้นด้วยการโฟกัส ให้ความสำคัญกับการเลือกหุ้นที่แม่นยำที่สุด โฟกัสที่กลยุทธ์ที่แม่นยำสุด แต่ น้อยนักที่จะ ให้ความสำคัญเรื่องการบริหารพอร์ตครับตรงนี้สำคัญนะ การบริหารพอร์ตเนี่ยมันเป็น mindset ของผู้จัดการครับ แต่การเลือกหุ้นรายตัวมันเป็น mindset ของลูกจ้างครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะ พัฒนาตัวเองให้เป็นนักเทรดมีผลงานที่ดีขึ้นสม่ำเสมอ มี Equity Curve เป็นขาขึ้นอย่างสวยงามนั้นต้องมี mindset ผู้จัดการนั่นคือ มองภาพใหญ่ครับ มองเรื่องของ Equity Curve สำคัญกว่าตัวหุ้นครับ ประโยชน์คืออะไรครับ การโฟกัสที่ Equity Curve ช่วยอะไรครับ 1 คือ ให้คุณเห็นภาพรวมครับมากกว่าจุดเดียวครับ ในพอร์ตคุณฮะ อาจจะมีหุ้นตัวเดียวครับที่ กำไร 20% แต่ ถ้าตัวอื่นร่วง ติดลบ 10% อีกตัวหนึ่งลบ 15% เนี่ย แล้วคุณยังคงถืออยู่ไม่มีการบริหารจัดการนะ พอร์ตคุณอาจนิ่งหรือร่วงด้วยซ้ำครับ นี่เป็นสิ่งที่ มือใหม่ และมือโปรคิดต่างกันนะมือใหม่นั้นอ่ะ มองหุ้นรายตัวครับแต่มือโปรมองภาพใหญ่ มือโปรมันคล้ายกับชาวสวนนะ ชาวสวนที่ดีครับเขาไม่ใช่ปลูกต้นไม้ทิ้งสเปะสปะ ตามยถากรรมนะแต่เขาจะมีการตัดแต่งครับ มีการเรียกว่าตัดวัชพืชถางวัชพืชมีการตัดแต่ง กิ่งตัด ดอกตัด ลูกที่มันไม่เติบโตเพื่อให้ ลูกที่มันแข็งแรงสมบูรณ์มันใหญ่โตที่สุดครับ นี่เป็นสิ่งที่มืออาชีพทำชาวสวนมืออาชีพทำ นักเทรดมือโปรเช่นกันครับเขาจะโฟกัสที่การบริหารจัดการครับไม่ใช่โฟกัสแค่ รายตัวครับนะฮะ การที่คุณโฟกัสที่ค่า EC แล้วกันนะผมเรียก EC Curve นะ ทำให้คุณนั้นอ่ะ ตามค่านี้ตลอดครับคุณจะรู้ว่าตอนนี้ระบบเทรดคุณนั้น มัน work หรือเปล่าครับไม่ใช่แค่ โชคดีหุ้นบางตัวนะครับข้อ3คือ คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุดครับ ถ้ากราฟ Equity Curve คุณนะเริ่มดิ่งครับแสดงว่าระบบนั้น เริ่มไม่ทำงานแล้ว อาจถึงเวลาที่คุณต้องพัก อาจถึงเวลาที่คุณต้องถอนคันเร่งครับ ซึ่งถ้าคุณดูแต่หุ้นรายตัวนะ อาจไม่รู้แล้วว่าตอนนี้ คุณควรทำอะไรอยู่ครับเพราะว่าการโฟกัสคุณนั้นมันแคบเกินไปครับถอยมาครับ ถอยมามองภาพใหญ่ครับเพื่อจะดูว่าตอนนี้ตกลง ฉันควรจะบริหารจัดการหุ้นยังไงดีครับ ย้ำนะครับว่าการที่คุณมองภาพใหญ่นั้น การที่คุณมี mindset ของการเป็นผู้บริหารจัดการนั้น มันมีประโยชน์มากกว่าการที่คุณจะเป็นแค่ลูกจ้างที่โฟกัสทีละตัวครับ แล้วขั้นตอนล่ะ ถ้าคุณอยากโฟกัสที่ Equity Curve ทำไมครับ 1 คือ คุณต้องมีการบันทึกผลการเทรดรวมทุกครั้งครับ ว่าเป็นยังไงฮะ อย่างผมเองนะ ทุกวันครับ หลังจากตลาดปิดนะฮะ ผมก็จะมีการเอาครับ เอาผลรวมพอร์ตเลย ผลรวมพอร์ตมา ว่าตอนนี้เป็นยังไงครับ list มาเลย แต่ตัวกำไรเท่าไหร่ แต่ตัวขาดทุนเท่าไหร่ บางตัวนะ แล้วก็กราฟครับ เอาเข้า ChatGPT ครับ มันจะคำนวณ มันจะวิเคราะห์ ตอนนี้เป็นยังไงอ๋อ ตอนเนี้ยโอเคละ มีตัวนี้นะกำไรดี ตัวเนี้ยขาดทุน เฮ้ย แต่ยังขาดทุนไม่ถึงจุดที่คุณควร stop loss นะ คุณดูกราฟต่อไป มันจะดู มันจะบอก เฮ้ย ตอนเนี้ยของคุณดีมากนะเนี่ย คุณค่อนข้างแม่นเลยนะ ในการคัดจังหวะหุ้นที่ดีดแรงแดงเร็วเนี่ย เอ้ย ดีดเร็วเนี่ยนะ ใช้ได้เลยเนี่ย เขาจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เราครับ เนี่ย ผมว่าพวกเนี้ยสำคัญครับ คุณต้องรีวิวพอร์ตทุกวันทำการครับ จบวันเนี่ย รีวิวครับ คุณเขียนเลยว่าตอนเนี้ยผลงานเป็นยังไงเนี่ย เป็นการมองภาพใหญ่นะ 2 ครับ ทำกราฟครับ พลอตกราฟครับ แสดงค่า Equity Curve ตลอดเวลาครับนะ หรือถ้าคุณไม่มี ผมว่าแอปนะ แอปที่คุณเทรด มันบอกได้นะว่าตัวเนี้ย กราฟตัวเนี้ยมันเป็นยังไงครับ ขึ้นหรือลงครับ มันมีนะ มันมีช่วยได้นะ แล้วก็ติดตามแนวโน้มกราฟนะครับว่ามันเฉียงชันขึ้นหรือเปล่า ถ้าเฉียงชันขึ้นนะ แบบภาพนี้นะ ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย โอเค แสดงว่าผลงานดี เรามีคุณภาพดี เราสามารถเทรดได้ดี กลยุทธ์เราทำงานดีนะ มันเป็นเรื่องดีของเราครับ เราทำมา เรามาถูกทางแล้วนะ แต่ถ้าไอ้มันลงนี่เว้ย มันลง แสดงว่าเฮ้ย เริ่มไม่ดีแล้วเว้ย เริ่มมาไม่ถูกทางแล้ว ผลรวมของเราเริ่มไม่ดีแล้ว มาจากอะไรเอ่ย เอ้ย มาจากการที่เราถือหุ้นขาดทุนไว้หรือเปล่า ดูซิเป็นยังไง หรือว่ามันมาจากสภาวะตลาดโดยรวมมันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย เราสามารถเอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะ นี่พวกนี้ครับช่วยได้ในการให้เราบริหารจัดการว่าเราควรทำไงต่อไปนะ นี่ครับเราสามารถใช้ค่า Equity Curve หรือว่ากราฟเส้นเนี่ยนะ เป็นเข็มทิศในการปรับแนวทางแบบการเทรดได้ครับนะไม่ใช่แค่การดูกราฟหุ้นทีละตัวแล้วลุ้นกันต่อไปครับ มันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เลิกที่จะนั่งลุ้นหุ้นทีละตัวครับ ไม่ครับ มองภาพใหญ่ซะ มองว่าตัวเองเป็นผู้บริหารจัดการซะ คุณต้องเป็นนายจ้างนะครับ หุ้นคือลูกจ้างคุณนะ ถ้า เป้าหมายคุณนะ คุณจ้างหุ้นมาเพื่อให้มันวิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่วิ่งขึ้นต้องดูว่าทำไมถึงไม่วิ่งขึ้น ถ้ามันไม่วิ่งขึ้น มันไม่ทำงานให้เรา มันไม่รับใช้เป้าหมายเรา ตัดทิ้งได้ครับ หุ้น ควรอยู่ในการบริหารจัดการนะครับ โดยการดูผ่าน Equity Curve ครับ พอเห็นภาพนะครับ ถ้าคุณเข้าใจคุณ get idea นะ ผมมั่นใจว่าต่อไป ผลงานคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ คุณจะกลายเป็นนักเทรดที่ ก้าวไปสู่การเป็นนักเทรด stage 3 profitable trader แน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ